สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้พามากินข้าวเช้าอีกแล้วครับ ป่นปลาค่อครับ นี่หลักฐานหัวกับไส้มันยังยั่งอยู่ครับ แจ่วผักกระเดา บักแตงบักเขือ ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักกาดขาวครับ มาแซ่บนำกันครับพี่น้อง มาแซ่บมานัวนำกันเลย เช้านี้ สวัสดีครับพี่น้อง พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้ พามากินข้าวเช้าอีกแล้วครับข้าวเหนียวกับ ป่น ปลาค่อใหญ่ หลักฐานคือหัวมันต้ม น้ำซุปมาสดพร้อมพี่น้อง อันนี้ก็มี ป่นปลาค่อ ผักกับก็มี สะเดาครับมีแตงกวาถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวผักกาดขาวครับพี่น้อง หนวดหนวดหนาดำๆคือเก่า มาแซ่บอยู่หน้าบ้านในบ้านนี่แหละครับ อาจสิมืดนิดจักหน่อยครับ ลุยกันเลยครับมาเด้อพี่น้อง มักลุงรัดพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยกันไล่กะแช่น้ำแน่เด้อครับพี่น้องมา ผักกระเดามาใหม่ๆสดๆ โอ้ป่นขึ้นนัวแท้ อืม ผักกระเดานี่ขมสุดยอดเลย แซ่บมาก สถานที่อาจสิบ่ดีปานใดครับพี่น้อง แล้วครับ ขากล้องกับบ่ดียังบ่ได้หาใหม่ ไปมีมันบริจาคให้ก็ได้ครับ ขาเก่าพัง เลยเอาไม้อันเก่าแต่สมัย โบราณแล้วมาซ่อมเฮ็ด มันก็ยังโยกยังอันนี้อยู่ ป่นปลาค่อนาพี่น้อง โอ้ยน้ำต้มนี่นัวคักหอมผักกะแยง ฮ้อนๆอ้ายห่วยๆ อาจสิโยกในขากล้องบ่บ่แข็งแรงครับ กลางร้ายกันเนาะ ตำเอง ผักกะเดานี่แซ่บแห้งอีหลีพี่น้อง ว่าเที่ยวไปตะกินกับข้าวละซองเนาะ อืม สุดยอด น้ำต้มปลา ต้มหัวมันนะครับ ตัวมันนำมาป่น ห่อนๆโอ้โห หอมผักกระแยงห่วยๆ มาแซ่บมานวลเอากันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังมือให้พี่น้อง เบิ่ง คนหนึ่งหนวดงานเบิ่งซอยจุ มืดแน่พี่น้อง ในบ้าน โอ้ย สุดยอด ใส่ปลาค่อพุงปลาค่อครับ ปลาค่อหน้าธรรมชาติ ตึกแหมาแต่สาพุ่น อืม สุดยอดหลาย ป่นปลาค่อครับผักหลายๆแซ่บเป็นตาหน่าย ข้าวติดมือเลยจักหน่อย คนขี้คร้าน บ่แม่นคนดูคนมันเด้ อืม หวดใส่เลย ขมดีเป็นตาหน่ายเลย เดี๋ยวมาออมใส่หนูจักมือเดี๋ยวหาหนูนามาคั่ว กินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง อยู่เมืองยังบ่ทันมีอยู่ครับหนูนาครับ เดี๋ยวเราจะมือวันที่ออมหนูนาหรือผัดเผ็ดมากินแซ่บๆ กินข้าวครับพี่น้องป่นปลาค่อแจ่วผักกะเดาขมๆนัวๆ พวงใหญ่ๆ อืม ห่าวใส่เป็นกำๆ กินคำหน่อยมันบ่แซ่บเลยพี่น้อง อืม ขมดีอีหลี จัดการหัวปลาค่อกัน เนื้อขาวๆสดๆหวานครับ ป่นก็สดเอาเลยมันแซ่บหลาย ข้าวเหนียวแล้วติดมือบัดนี้ เมนูบ้านๆครับแต่แซ่บสุดยอดแล้วครับ ป่นปลาค่อแจ่วผักสะเดา ม่วนแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆไปนำแน่ พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ให้นำแน่ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมมื้อนี้ครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้ครับเมนูป่นปลาค่อ ต้มหัวแจ่วผักกะเดาขมๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ ฝากไว้นำแน่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้มา ต้มปลาค่อป่นปลาค่อใหญ่ กำลังต้มในน้ำปลาแดกอายห่วยๆอยู่ อันนี้คั่วพริกครับ คั่วพริก เดี๋ยวมารอชมครับพี่น้อง ต้มมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องที่กีตำบักพริก ผักกับเฮาก็มี นี่แหละครับสะเดา บักแตงบักเขือบักถั่ว แล้วก็ ผักกาดขาวสะเดาสดๆก็มีพี่น้อง เดี๋ยวมาแซ่บมานวลนำกันครับป่นปลาค่อกินกับสะเดานี่แหละ นี่กำลังสิป่น น้ำต้มไปสดพร้อม เดี๋ยวไปรอชม ครับผม เดี๋ยวอนุญาตตำพริกก่อน